สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by S1 สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับหลักร้อยนะครับเมื่อประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับซึ่งจะมีทั้งหมด 5 สูตรนะครับสำหรับหลักร้อย ก็จะมีสูตรเก่านะครับที่ผ่านการใช้งานแล้วในงวดที่ผ่านมานำเสนอ แล้วก็มีสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วก็จะมา คัดเฟ้นหาหลักร้อยกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปหาหลัก10และหลักหน่วยนะครับซึ่ง ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะครับเราก็ไปดูแล้วก็เช็คนะครับสำหรับหลักร้อยในงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับว่าสูตรนั้นนะครับมีสูตรอะไรที่เข้ามานะครับไปรับชมก่อนครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งกองสลากประกาศเลขก็คือ2 6 1 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลข 2 คือหลักร้อยที่เราจะต้องหานะครับ ทีนี้เรามาดูในสูตรที่ 1 ไม่มี2นะครับก็ผิดนะครับสูตรที่2นะครับมี2อยู่นะครับหลักร้อยก็ถูกต้องสูตรที่3มี2อยู่นะครับก็ถูกต้องนะครับสูตรที่4ไม่มี2ก็ ผิด สูตรที่5ไม่มี2ก็ผิด สรุปก็คือจะมีสูตรที่2และก็สูตรที่3นะครับที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับเราก็จะมาคำนวณต่อนะครับในงวดถัดมาก็คืองวดประจำวันที่ 16 สิงหานะครับพ.ศ. 2564 เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะไปเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่1นะครับซึ่งเป็นสูตรเก่าที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับซึ่งกองสลากประกาศเลขก็คือเลข 2 6 1 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลข2นะครับผลการคำนวณของเราเลข2เลขนี้ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับก็ถูกต้องนะครับสถิติของเขาที่ผ่านมายังไม่ผิดนะครับอันนี้แอดมินจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก395เป็นงวดแรกครับไล่ยาวมายังไม่ผิดตั้งแต่ต้นปีนะครับเพราะฉะนั้น สูตรนี้ถือว่าเดินดีนะครับเดินดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อนะครับว่าสูตรนี้จะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับก็คือเราจะใช้ร้อยครั้งที่1นะครับ ร้อยครั้งที่1ก็คือเลข1ตัวนี้นะครับ นำเลข1มาวาง แล้วก็ง่ายๆนะครับบวก5คงที่แค่นั้นเองนะครับ1บวก5เป็น6นะครับ แล้วก็บวก1คงที่ก็เป็นเลข7บวก1คงที่ก็เป็นเลข บวก3คงที่เป็น11นะครับเอาแต่หน่วยก็คือเลข1แล้วก็บวก1คงที่นะครับก็เป็นเลข2แล้วก็บวก1คงที่ก็เป็นเลข3นะครับ มีความรู้สึกว่าจะเป็นเลขเดิมนะครับก็คือ6 7 8 1 2 3นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เด่นหลักร้อยในสูตรนี้เดินดีนะครับจะเด่นอยู่ที่6 7 8 1 2 3นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเด่นหลักร้อยในสูตรต่อไปครับครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นหลักร้อยในสูตรที่2นะครับซึ่งผลรางวัลนะครับงวดที่ผ่านมาผลการคำนวณก็คือ8 9 0 1 2 3นะครับผลรางวัลออกที่เลข261เพราะฉะนั้นเลข2นะครับก็คือตัวนี้เข้ามาที่หลักร้อยนะครับก็ถูกต้องนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาสำหรับสูตรนี้นะครับหลักร้อยแอดมินก็คำนวณมาให้พร้อมเสร็จเลยนะครับก็คือเราจะใช้หลักแสนนะครับแสนในที่นี้ของเราก็คือเลข9ตัวนี้นะครับนำเลข9มาวางแล้วก็บวกด้วย ร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข2ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกด้วย10ครั้งที่3นะครับ10ครั้งที่3 1 2 3 10ครั้งที่3ก็คือเลข0นะครับนำเลข0มาคูณ2คงที่นะครับ0คูณ2ก็เท่ากับ0นั่นเองนะครับ เราก็จะได้9บวก2เท่ากับ11เอาแต่หน่วยก็คือเลข1 1บวก0ก็เท่ากับเลข1บวก1คงที่เป็น2 3 4 5 6ไล่ยาวมานะครับเราก็จะได้เด่นหลักร้อยในสูตรที่2ก็คือ1 2 3 4 5 6นั่นเองนะครับ มีระยะในการเดินนะครับตั้งแต่งวดที่ออก538นะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับไล่ยาวมานะครับยังไม่ผิดนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับแล้วก็คำนวณนะครับหลักร้อยในสูตรต่อไปเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นหลักร้อยนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับที่เข้ามาผลรางวัลนะครับกองสลากประกาศเลขก็คือ261นะครับ เลข2เลขนี้ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับก็ถูกต้องนะครับทีนี้นะครับ วิธีการคำนวณก็คือสูตรเราจะใช้แค่หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างในที่นี้ของเราคือเลข9นะครับนำเลข9มาวาง นะครับบวกด้วย ร้อยครั้งที่1นะครับร้อยครั้งที่1ก็คือเลข1นะครับ นำมาวางบวกด้วยนะครับ10ครั้งที่1นะครับ10ครั้งที่1ก็คือเลข0นะครับนำเลข0มาวางตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น9บวก1เท่ากับ10เอาตัวหน่วยคือเลข0 0บวก0ก็เป็นเลข0นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเลข0ตัวแรกนะครับเอาแต่หน่วยนะครับบวก1คงที่ไปนะครับก็เป็น 1 เป็น2นะครับ เป็น3เป็น4แล้วก็เป็นเลข5นะครับเพราะฉะนั้นเด่นหลักร้อยในสูตรนี้ก็คือ0 1 2 3 4 5นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำหลักร้อยในสูตรต่อไปเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยสูตรใหม่นะครับอาจจะใหม่ในช่องนี้นะครับแต่จะเป็นสูตรเก่าในช่องอื่นเพราะว่าสูตรนี้นะครับเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เดินดี มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็คือ ในงวดที่ผ่านมานะครับกองสลากประกาศเลขก็คือเลข เดี๋ยวขออนุญาตใส่ปากกาแดงนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็คือเลข2แล้วก็หลัก10ก็คือเลข6หลักหน่วยก็คือเลข1แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราหาหลักร้อยผลการคำนวณก็คือ4 6 8 0 2เลข2เลขนี้ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับก็ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น งวดนี้110หน่วยในงวดที่ผ่านมานะครับ110หน่วยก็คือเลข261นะครับ นำเลข2บวกเลข6บวกเลข1ง่ายๆนะครับ2บวก6เป็น8นะครับ8บวก1ก็เป็นเลข9การสันนิษฐานนะครับเพราะฉะนั้นหลักร้อย งวดที่จะถึงเป็นเลขคี่นะครับก็เป็น1ก็เป็น3นะครับก็เป็น5แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเลข7แบบนี้นะครับในสูตรนี้ ซึ่งสูตรนี้นะครับมีระยะในการเดินตั้งแต่งวดที่ออก307เป็นงวดแรกนะครับก็ได้ยาวมาอย่างไม่ผิดนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นสูตรใหม่ในช่องนี้นะครับแต่อาจจะเป็นสูตรเก่าในช่องอื่นนะครับก็ เดินดีนะครับเดี๋ยวเราไปทำหลักร้อยในสูตรต่อไปเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยซึ่งเป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่า เก่าในที่นี้นะครับก็คือเก่ามากนะครับแอดมินทำมาแล้วออกสื่อไปนานแล้วตั้งแต่ต้นปีนะครับคือมันหลุดไปงวดนี้นะครับแล้วก็แอดมินก็ไม่ได้ทำมาต่อนะครับและทีนี้ ว่างๆนะครับแอดมินก็ ลองไล่ดูนะครับ สรุปก็คือกลับมาเดินต่อแบบยาวๆนะครับ กลับมาเดินต่อแบบยาวๆเพราะฉะนั้น เผลอไม่ได้นะครับสูตร พอหลุดปุ๊บแอดมินก็ไม่ได้ทำนะครับก็หยุดไปแล้วก็ไปรื้อนะครับข้อมูลเก่าๆแล้วก็มาทำย้อนหลังนะครับซึ่งสูตรหลักร้อยมันมีหลายสูตร มันก็ตกหล่นไปบ้างสูตรนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือกองสลากประกาศเลข หลักร้อยก็คือเลข2นะครับ 6 1 แบบนี้นะครับ เลข 2 เลขนี้นะครับ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยอีกนะครับก็ถูกต้องนะครับทีนี้เราก็จะมาวัดกันนะครับสูตรนี้จะมี เลขอะไรที่เป็นหลักร้อย นะครับก็คือเราจะใช้หลักแสน นะครับแสนในที่นี้ของเราก็คือเลข9นะครับนำเลข9มาวางตัวที่1บวกด้วยนะครับ หน่วยที่1นะครับ หน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข1ตัวนี้นะครับนำเลข1มาวาง แล้วก็ท่านสมาชิกอย่าลืมบวก2คงที่นะครับ เราก็จะได้นะครับ9บวก1เท่ากับเลข10เอาแต่หน่วยก็คือเลข0นะครับ0บวก2คงที่เท่ากับเลข2นะครับในตัวแรกนะครับบวก1คงที่ไปนะครับก็เป็นเลข3บวก1คงที่ไปก็เป็นเลข4แบบนี้นะครับแล้วก็บวก3คงที่นะครับก็เป็นเลข7แล้วก็บวก1คงที่เป็น8แล้วก็บวก1คงที่ก็เป็นเลข9แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเด่นหลักร้อยในสูตรนี้ก็คือ2 3 4 7 8 9นั่นเองนะครับทีนี้ก็ครบแล้วนะครับหลักร้อย5สูตรเดี๋ยวเราไปดูที่แผงนะครับแล้วก็เปรียบเทียบนะครับตัวเลขที่ซ้ำกันนะครับตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดก็ จะเด่นในหลักร้อยนั่นเองนะครับไปรับชมครับครับทีนี้เราก็กลับมานะครับในส่วนของแผงหลักร้อยงวดประจำวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2514นะครับซึ่งในสูตรที่1นั้นคำนวณได้6 7 8 1 2 3นะครับสูตรที่2คำนวณได้1 2 3 4 5 6สูตรที่3คำนวณได้0 1 2 3 4 5สูตรที่4คำนวณได้9 1 3 5 7นะครับแล้วก็สูตรสุดท้ายคำนวณได้2 3 4 7 8 9นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แทนค่าด้วยตัวเลขก็คือ0ถึง9นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับในส่วนต่างๆนั้นว่าจะมีเลขอะไรที่ชนกันบ้างนะครับเราก็จะมาเริ่มกันจากเลข0ก่อนนะครับ0ก็มีอยู่ที่1นะครับ1สูตรเท่านั้นนะครับ ต่อมาเลข1นะครับ1 2 3 4นะครับมี4สูตรที่ชนที่เลข1นะครับต่อมาเลข2นะครับ1 2 3 4นะครับก็มี4สูตรนะครับ ต่อมาเลข3นะครับเลข3มี1 2 3 4และ5นะครับก็มีถึง5สูตรเลยนะครับ ต่อมาเลข4นะครับเลข4มี1 2 3นะครับ ก็มี3สูตร ต่อมาเลข5นะครับ1 2 3นะครับก็มี3สูตรเช่นเดียวกันต่อมาเลข6นะครับ1 2นะครับมี2สูตร ต่อมาเลข7นะครับ1 2 3นะครับก็มี3สูตร ต่อมาเลข8นะครับ1 2นะครับมี2สูตร ตัวสุดท้ายเลข9นะครับ เลข9มีอยู่ที่1 2นะครับก็มีอยู่ที่2สูตรแบบนี้สรุปก็คือนะครับ เด่นหลักร้อยนะครับในงวดประจำวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2564นะครับซึ่ง เลข3นะครับชนกันถึง5สูตรนะครับในกรณีที่ผิด1สูตรก็จะอยู่ที่1และ2นะครับก็จะเด่นนะครับแล้วก็กรณีที่ผิด2สูตรก็จะอยู่ที่4 5 7นะครับเพราะฉะนั้นแอดมินจะเขียนแบบนี้นะครับ เด่นสุดก็คือเลข3ตัวนี้นะครับ xx นะครับอันนี้คือเด่นสุดนะครับกรณีที่ ผิดนะครับ1สูตร1 xx แบบนี้นะครับ แล้วก็เลข2 xx นะครับแล้วก็กรณีที่ ผิด2สูตรนะครับแอดมินก็จะเขียนตรงนี้นะครับ กรณีผิด2สูตร นะครับกันไว้ก่อนนะครับ ก็จะอยู่ที่เลข4 5และ7นะครับแอดมินจะใส่อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ 4xx นะครับ 5xxx นะครับแล้วก็เลข 7xx นะครับ อย่าไปกังวลนะครับเพราะว่าเลขกลุ่มนี้นะครับตัวใดตัวหนึ่งจะมาหลักร้อยนะครับมีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าสูตรเดินต่อนะครับถ้าสูตรเดินต่อที่ มีจำนวนสูตรที่เยอะพอสมควรนะครับหรือไม่ผิดเลยถ้าไม่ผิดเลยจะเป็น 3xx นะครับแต่ถ้าผิด1สูตรเมื่อไหร่จะอยู่ที่ 1xx แล้วก็ 2xx นะครับตามกรณีแต่ถ้าผิด2สูตรเมื่อไหร่จะตกมาอยู่ที่ 4xx 5xx และก็ 7xx ทันทีนะครับเราก็มาวัดกันดูว่าในส่วนต่างๆนั้นนะครับจากการวิเคราะห์ถ้าสูตรนี้เดินต่อสูตรที่4เป็นเลขคี่เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะตัดคู่คี่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลขคี่จริงนะครับเลข3เลข1เลข5เลข7ก็มีโอกาสที่จะมาหลักร้อยนะครับก็จะตัดเลขคู่ไปก็คือเลข2และเลข4นะครับเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่เลข3เลข1เลข5เลข7นะครับลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของหลัก10และก็หลักหน่วยถ้าสมมุติว่า หลัก 10 และหลักหน่วยนั้นนะครับเราได้เลขที่น้อยตัวนะครับเราก็จะมาใส่หลักร้อย มันก็จะน้อยหางนะครับลักษณะนี้นะครับสรุปนะครับในงวดประจำวันที่ 16 สิงหานะครับพ.ศ. 2564 นะครับแอดมินวางเลขไว้ก็คือเด่นหลักร้อยก็คือ 3xx นะครับ กรณีผิด 1 สูตรก็จะอยู่ที่ 1xx และก็ 2xx นะครับแต่ถ้ากรณีผิด 2 สูตรจะตกอยู่ที่ 4xx 5xx และก็ 7xx นะครับแต่ถ้าเราวัดนะครับจากสูตรที่ 4 เป็นเลขคี่เพราะนั้นเลขคี่จะเหลืออยู่ที่ 3 1 5 และ 7 ก็จะตัดเลข 2 กับเลข 4 ทิ้งไปนะครับเอาตามนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับหลักร้อยนะครับแล้วก็ในคลิปหน้าก็จะลงในส่วนของหลัก 10 และหลักหน่วยพร้อมกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ